กันมีแต่เด็กวัยรุ่น
โหเธอเป็นวัยรุ่นแล้วเหรอ
ใช่
โอ้โหสิบขวบนี่นะ
ฮะหนูเก้า
สิบแล้ว
เก้า
หนุนเธอสิบแล้ว
ป้าอ้าวทำไมหนูอยู่ปสาม
ก็เยอะก็ขึ้นปสี่เลย เก้าขวบแล้วเออสิบขวบแล้ว
จะขึ้นปห้าแล้ว
ปสี่ หรือปสี่ตัวโทอะไรนี่ น้ำหนักก็แค่ยี่สิบโล
เฮ้ยอยากได้ แต่หนูอ่ะยังดีนะแต่หนูมี
สูงเท่าไรตอนนี้
หนึ่งร้อยสิบห้า
แคะคนแคระ คนแคระด้วยนะ
แต่ตอนนี้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดแล้ว อย่าว่านะ อยากได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอะ จะได้
ก็ต้องกินข้าวบ้างวันหนึ่งน่ะขนุนกินข้าวแค่บางที บางทีก็ไม่กินบางวันก็กินแค่ทีเดียว ใช่ไหม
ก็เพราะว่ามันไม่มีของอร่อยมันมีแต่ตับเน่าอะไร
บ้านี่ใครเขาจะเอาของเน่ามากินขนุนพูด
มันมีแต่ของที่หนูไม่อยากกินอะ
โอ้โหเธอกินแต่ของเปรี้ยวแม่ให้ไปซื้อของกินเธอก็ไปซื้อมาดันดอง มันใช่ไหมล่ะ
หนูอยากกินไอที่ขมิ้นซื้อมา
อะไรล่ะ
อะไรกับไอข้าวมันไก่อะ
แม่ซื้อมาให้เมื่อเช้านี่ พี่ขมิ้นไม่ได้ซื้อมาแม่ซื้อแม่เป็นคนซื้อ
นะ นะแล้วขมิ้นกินยัง
ก็ขมิ้นกินก็ไหนก็ได้กินแต่ขนุนคนเดียว ก็ใครน้องกินแต่น้องนะโอ้ย
แม่อะเดี๋ยวแย่นี่อะไรกันอันนั้น
พี่ขมิ้นก็ทำทุกอย่างจ้า ขนุนเนี่ยไม่ทำ
หนูอยาก
พี่ขนินพี่ขมิ้นก็ซักผ้าล้างจานหุงข้าว ก็ทำทุกอย่าง
แม่เลยตามใจ
เอ้าไม่ได้ตามใจเด้ ก็ทำอย่างงี้ตอนเช้าพี่ขมิ้นเขาก็ใส่บาตร
แล้วหากเขามีไปทำงานแล้วหนูจะล้างจานใช่ไหม
โอ้ยแม่ไม่เชื่อ อย่างขนุนน่ะจะกลับบ้านตรงเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้
สองเวลาขัวผี
กลัวผียังไงเห็นแต่ดำค่ำมืดๆก็ยังแต่วิ่งอยู่เลย
ขมิ้นมาแล้ว
ไปซื้อน้ำยาล้างจานนะเองเขาจะล้างจานขนุน ล้างเป็นไหม
เออ ให้เอาช็อกโกแลตไป แม่ใครเอาช็อกโกแลตหนูไป
อะไรปอกโกแลต
ฮะ ช็อกโกแลตก็คือช็อกโกแลต
เอาก็พูดให้มันชัดๆว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ทำไมน้ำตาลทรายขาว ให้ซื้อน้ำตาลทรายแดง เอาแม่นี่เห็นสีขาว แกผักเกษตรแม่จิซาวไอ้น้ำปลาให้กิน ก็ตั้งตั้งนานก็ไม่เอาไปชอบออกแต่ตอนค่ำๆ
แม่
ก็ตอนกลางวันก็อยู่กินหมดเวลา อ่ะ เอาแก้ให้แม่ด้วย
อ้าวทำไมแม่ไม่ใช่ขังนั่นนะ
นั่งอยู่หน้าบ้านจ้า นี่ต้นมะยม นี่จ้ะบอนสีว่าจะขยายพันธุ์หาซื้อกระถางมาขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์จักหน่อย มีหลายต้นอยู่นี่จ้ะนี่ กระแบงกระแจก ป้าไป ด้วย อันนี้ต้นแอปเปิลเด้อจ้ะนี่นี่อันนี้นี่อันนี้อันนี้คือต้นแอปเปิล อันนี้ต้น อะโวคาโด กินแล้วก็ ทิ้งเม็ดไว้เลยงอกจ่อย กวักมรกตจ้ะ ซื้อมาต้นหนึ่งก็เลยขยายพันธุ์ได้ สามกระถางกระแจกเข้าไปต้นหนึ่งนี่ก็เริ่มเริ่มอีกแล้วจ้ะนี่เดี๋ยวจะต้องหากระถางมาขยายพันธุ์อีก แต่บอนนี่โอ้สุดยอดเลย เยอะมากเนี่ยกำลังออกต้นน้อยๆจ้ะนี่
แม่
ต้องหากระถางใหญ่ๆแบบนี้จ้ะหากระถางแบบเนี้ยแล้วก็จะแยกออกแยกออกแยกออกเยอะๆ ตรงนี้ก็จะ หาดินมาถมจัก สองโลด ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดอกจ้ะ ตอนนี้อากาศดี เย็นๆ นี่บ้านย่า เคยอยู่มาเกือบ เกือบสิบปีจะเหลืออยู่แค่สามสี่เดือนเองก็ ก็เลยแยกออกมาอยู่ตรงนี้ ต้นมะม่วงก็ตัดแล้ว
นี่ผักเกษตรนะหรือบ้านคนอื่นเรียกว่าผักกระถิน
เออบ้านเราน่ะเรียกผักกระถิน บ้านบ้านเฮาน่ะเอิ้นผักกระถิน คนไทยก็เอิ้นผักเกษตร เอาแกะ ยังแม่จะซาวให้
ผักกระสินเอ้ยผักกระถินน้อย
ขนุนเปิดอะไรไว้
เปิดการ์ตูน
ไปปิดปะ
แล้วอีกครั้งชื่อว่าเจน
มาแล้วลูกค้า ลูกค้าตำส้มมาอีกแล้ว ใคร ยัง ลูกค้าประจำเลยเนี่ยตำส้ม
มา
เดี๋ยวกำลังเก็บผักเกษตรอยู่รอได้ไหมต้องให้หิวมากๆอ่ะถึงจะอร่อย หิวมากเลย วันนี้ โอ้
นี่นะคะนี่เนาะ แล้วก็จะแกะแบบนี้เลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงนั่งก่อนให้เหนื่อยก่อน
ไม่ต้องแกะยากๆแบบคนอื่นหรอกเราแกะบ้านเรา
จะแกะได้ไหมนุนเอ้ย
แกะได้ แกะหน่อย
ไม่เอาขนุนก็แกะเองเดี๋ยวแม่จะไปตำส้ม ให้พี่เจน สุกิ สุกิ เก็บขยะมารวมกันหน่อยเร็วจะได้จุดนี่น่ะ มันเริ่มแห้งแล้ว ต้นก็ข่อย ขานี่ลายนี่นะนี่ ฮะ